บทเรียนอ่านเรื่องสระอี ผอ อี ผี ผีมา สอ อี สี ผีมาหาตาสี ดอ อี ดี ตาสี ตาดี มอ อี มี ผีมีขาสองขา ตอ อี ตี ตาสี ตีผี ทอ อี ที ตาสี ตีผีสองที เด็กๆ อย่าลืมฝึกอ่านไว้หลายๆรอบนะ แล้วเรามาพบกันใหม่นะ บ๊ายบาย